สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับ พูดสโลแกนเสร็จแล้วนั้น แอดขอกรี๊ดทีหนึ่งได้ไหมจ๊ะอ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าล่าสุดนะจ๊ะแอดเจอวิดีโอที่แอดเก็บอาการไม่อยู่จริงๆเพื่อนๆ มากอดน้องลิซ่าของเราได้ไง จริงๆเราต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นเป็นมิตรเกินไปหรือเปล่า friendly ไปไหนก่อนจะไปกอดใครแบบนี้ไม่ได้ต้องมากอดแอดก่อนนะจ๊ะเออ <laughs> ห่วงแล้วหนึ่งกลุ่มนั่นแหละเพื่อนๆเป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆ แล้วก็วิดีโอเนี่ยมาแค่สี่วิแอดก็เลยไม่รู้ว่าเขากอดกันเรื่องอะไรนะจ๊ะถ้าใครแบบไปเห็นวิดีโออื่นๆเนี่ยก็สามารถมาบอกบุญแอดกันได้ว่ากอดกันได้เรื่องอะไร เธอไปกอดกันได้ยังไงก่อนดูเสียงแอดแล้วนั้นก็รู้สึกถึงความไม่พอใจอย่างมาก <laughs> เป็นความอิจฉาริษยาของนางร้ายที่นั่งอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่พอหมดเรื่องนี้ไปแล้วก็มีเรื่องนึงที่น่ารักมากๆ อีกอันนึงเป็นคลิปที่น้องลิซ่าเนี่ยมีบลิงจากทางที่เกาหลีนะแอดคิดว่าน่าจะเป็นเกาหลี ระหว่างที่น้องลิซ่ากำลังเดินไปกับพี่วอนเจในสนามบินเพื่อไปตอมงตอมออะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณนะคะลิซ่าที่ยังเป็นแบบ blackpink กลับมาเซ็นสัญญาครบวงกันอีกครั้งหนึ่งน้องลิซ่าของเราก็หันไปตอบด้วยความร่าเริงสดใสว่าหนูก็ยินดีเช่นกันหนูก็ขอบคุณมากๆเลยที่บลิงยังรักพวกหนูอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าเป็น reaction ที่ใครทำก็ไม่น่ารักเท่านี้แล้วนะเพื่อนนะยกแข้งยกขานะจ๊ะแล้วก็ใบหน้ายิ้มแย้มอันแก้มป่องของเราคนเดิมนะเพื่อนๆนะถึงแอดจะมาช้าแต่ว่าความหวีดของแอดไม่แพ้ช่องไหนแน่ๆนะจ๊ะตอนนี้อ่ะส่วนอีกอันนึงนะเพื่อนๆนะก็เป็นจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นกลับมาไทยแล้วแหละแล้วก็เป็นจังหวะที่อยากจะมาเก็บตกเพิ่มเติมกันอีกสักเล็กน้อยที่น้องลิซ่าโบกไม้โบกมือก่อนจะขึ้นรถไปโบกโบกไม่หยุดเลยนะจ๊ะตอนนี้เมื่อยมือแทนน้องลิซ่าแล้วนะด้วยอากาศที่ร้อนมากขึ้นกว่าที่เกาหลีใช่ไหมพอน้องลิซ่าขึ้นรถไปก็ยัง service แฟนด้วยการเปิดกระจกออกมาโบกมืออีกรอบนะจ๊ะใครบอกน้องลิซ่าไม่ friendly เนี่ยวันนี้ก็ให้ดูกับตาไปเลยนะจ๊ะว่าถ้าเกิดน้องมีการ์ดดูแลดีๆมีคนดูแลอะไรเงี้ยน้องก็เต็มที่ได้แต่ก่อนหน้านี้ที่น้องดูหน้าบึ้งอาจจะแบบเออมีความปลอดภัยที่ต้องดูแลตัวเองเนี่ยณตอนนั้นไม่มีการ์ดเดินกันมาแค่ไม่กี่คนก็เป็นเรื่องสุดวิสัยที่แบบมันจะมีแอนตี้แฝงตัวมาทำร้ายร่างกายไอดอลก็มีข่าวเยอะแยะถมไปนะจ๊ะที่ก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆคนเจอน้องลิซ่าของเราก็ต้องระวังตัวพอสมควรเหมือนกันเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสั้นๆกันประมาณนี้นะจ๊ะมาหวีดกันว่า moment เพิ่มเติมมาเก็บตกให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะ run วิดีโอให้ดูกันไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะยังไงวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะแต่ถ้ามี moment อะไรก่อนนอนก็ จะเก็บมาฝากนะเพื่อนๆถ้ามีแต่ป่านนี้แอดคิดว่าน้องลิซ่าของเรานั้นก็คงจะนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านกันแล้วนั่นเองนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆสวัสดีจ้า
세 개야 축하해. 아니 아니 고마워. 고마워. 저도 고마워요. 저도 고마워요. 저도 고마워요. 우리 우리 영원하자. 그럴까? 어, 어떡해.